อืม โอเค น่าจะใช้ได้แล้วเนาะ สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฟเตอร์เล็กๆคราวนี้จะเป็น อควาฟอร์ซ Standard นะครับ เกือบพูดคำว่า Premium ไปแล้ว เพราะว่าตอน test นี่คือใส่ G Unit มาด้วย แต่จริงๆ อันนี้เป็น deck Standard นะครับ เนื่องจากว่า Trial Deck ของ Aquaforce ออกสักทีนะครับ พอรวมกับของจากชุด Extra Booster ศูนย์สอง มันก็จะเล่นได้พอดี ก็จะใช้ Trial Deck สองกล่องกับ Extra Booster สี่กล่องนะครับ ก็จะออกมาเป็น deck อันนี้ได้ นั่นเอง เอ่ออันนี้ผมก็จะเริ่มอธิบายจากตรงเกรดสองก่อนละกัน เพราะว่าเกรดสองเนี่ยมันจะมีอัลกอสเป็นตัว ride หลักนะครับ คนนี้ อัลกอสบอกว่าเมื่อตี ถ้าเป็น wave สองหรือมากกว่าใน turn นี้ จ่าย counter blast หนึ่ง soul หนึ่ง stand rear guard คุณหนึ่งใบ ใช้งานได้บนช่อง vanguard นะครับ skill บน ด้วย skill นี้แหละมันจะทำให้ในช่วงต้นเราสามารถแห่ตีฝ่ายตรงข้ามเขาได้ก่อนนั่นเอง เพราะว่า skill นี้เอาง่ายๆคือมันเป็น skill ปั่นรอบเพิ่มนั่นเอง ดังนั้น ถ้าหากว่า rear guard ของเรามีตัวที่ใช้ตีได้อย่างเช่น พลัง เก้าพัน อย่างนี้ หรือว่า เป็นเกรดหนึ่งอะไรก็ได้ที่ตี แปดพัน ฝ่ายตรงข้ามเข้า หรืออาจจะมีเกรดสองใบอื่น เอาไว้ยืนข้างเพื่อตีอย่างนี้ ตี อันกอสตี blast หนึ่ง soul หนึ่ง stand อ่ะตี แค่นี้เองคุณก็จะได้ละสาม wave ง่ายๆเลยนะครับ เพราะงั้นก็จะเป็น ride หลักของ deck นี้เลยนะครับ ตอนเกรดสองส่วนตอนเกรดหนึ่งคุณจะ ride อะไรก็ได้ ride ไปเถอะไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับ เต็มที่ก็อาจจะเป็น ที โอ ซึ่ง ต้องตี wave สองต้องตี hit wave สองถึงจะโยนพลังได้ แต่ว่าช่วงที่ ride เป็นเกรดหนึ่งส่วนใหญ่เราจะไม่ได้แห่อยู่แล้ว เพราะว่ามันจำเป็นต้องเก็บของเอาไว้เล่น แล้วก็ deck นี้จะใส่เกรดหนึ่งน้อยนิดนึงด้วยนะครับ เพราะงั้นจังหวะแห่ช่วงต้น ช่วงตอนเกรดหนึ่งจะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ text ของ ที โอ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันจะมาใช้ตอนประมาณเกรดสองเกรดสามมากกว่า นั่นเอง ดังนั้นไอ้ combo หลักๆ มันจะเริ่มจากตอนเกรดสองก็จะเป็นอันกอหลักๆที่ผมใช้เลยคือจะเป็นอันกอสบวกกับ ไททันเนซมันจะใช้สอง soul พอดี ซึ่งมันก็จะมีตัวเริ่มกับ อ่าซึ่งมันก็จะมีเกรดหนึ่งใบหนึ่งอยู่ใน soul กับตัวเริ่มอย่าหากันเผื่อวางไว้ไหนวะอ่ะอยู่นี่ นะครับ มันก็จะมีสอง soul พอดีเห็นไหมครับ แบบนี้ อ่ะไททันเนซตี เทคบอกว่าเมื่อตี soul blast หนึ่ง stand ถ้าเป็น wave สองหรือมากกว่า unit นี้จะลบห้าพันเพราะฉะนั้นมันจะตี wave แรกก็พลังไม่ลด เพราะงั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ตีถอด soul หนึ่ง stand ขึ้นมา จังหวะนี้คุณอาจจะเอาเอากอสตีก็ได้ เฮ้ยไม่ใช่ดิ คุณต้องเอาไททันเนซตีซ้ำอีกทีหนึ่งอย่างนี้ พอตีซ้ำเสร็จเอาเอากอสตี เทคของอันกอสบอกว่าเมื่อตี wave สอง counter blast หนึ่ง soul อีกหนึ่ง stand อีกใบหนึ่งอ่ะก็ตี คุณก็จะตีถึงสี่ wave ด้วยกัน แต่มันก็จะเป็น wave ป๊อแปะเบาๆนะครับ ถ้าเกิดคุณกลัวชน trigger นะก็ วางตัว boost ไว้อีกตัวหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ พอตีไปเกิดชน trigger ขึ้นมาอ่ะยังอยากตีเข้าอยู่ตีซ้ำอย่างนี้ก็ได้ boost ไปเลย อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วที่เหลือค่อยไปหวัง trigger จากตัวอัลกอสเอานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นท่าหากินที่ผมใช้บ่อยๆ เวลาเล่นใน standard นะครับ มันจะเปลือง soul หน่อยใช่ แต่ว่ามันจะไล่บี้ฝ่ายตรงข้ามเขาได้เร็วมากๆ แล้วจากนั้นพอขึ้นเกรดสามคือ ก็จะเป็นนาวาเกเซอร์ซะเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะอยู่ในระยะที่ปิดเกมได้พอดีนั่นเอง เพราะว่ามัน แค่สองตัวนี้เล่นคู่กันมันก็แห่ตีได้แล้ว ถ้าเกิดคุณอยากจะดุขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะคุณอาจจะวางอะไรก็ได้ลงช่องเนี้ย นะครับ อาจจะเป็น เกรดสองบาซิล เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งอะไรก็ได้ลงมาช่วยตีซ้ำอีกข้างหนึ่งอย่างนี้ คุณก็จะปั่นได้ถึงห้า wave ทีเดียว ด้วยเทคของอังกอร์กับไททันสองตัวนะครับ อันนี้เป็นท่าหากินตอนเกรดสองแต่จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้แห่ขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวเวลาฝ่ายตรงข้ามตีสวนแล้วเราจะรับไม่ไหว นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เลยจะใช้แค่สองตัวนี้มากกว่า แล้ววัดกันว่าจะตีชน trig ไหม ถ้าตีชน trig คุณก็ไม่ต้องตีต่อ คุณก็อาจจะแค่เอาเอาอันกอตีแล้วก็ จบแค่นั้นเลยไม่จ่ายค่า cost เก็บ soul ไปเล่นต่อก็ได้ นั่นเอง ทีนี้พอขึ้นเกรดสามนะครับ ตัวหลักเลย จริงๆ คือมีตัวเดียวใน deck ด้วยที่เป็นตัวหลักก็คือนาวาลเกเซอร์นะครับ เพราะว่า deck นี้ผมจะไม่ใส่เออเมลสตอม ไม่อยากใช้ละ อยากใช้นาวาเกเซอร์กับเอ่อตัวลูกน้องเยอะๆมากกว่า เพราะงั้นก็เลยจะเป็นตัวนี้นาวาเกเซอร์เทคบอกว่าเมื่อตี ถ้าเป็น wave สามหรือมากกว่าจ่าย counter blast หนึ่ง stand rear หนึ่งใบ แล้วนาวาเกเซอร์จะพลังบวกหมื่นจนจบ battle เอ้ย เออ ถูกละ จนจบ battle แล้วก็พอ ride นาวาเกเซอร์คุณจะได้ช่อง Accel ขึ้นมาอีกช่องด้วย นั่นเอง ซึ่งตัวยืนช่อง Accel มีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย มีตั้งแต่ไททันเซาตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณเอามาแห่ตั้งแต่ตอนเกรดสองแล้วมันก็คงจะยืนโง่ๆอยู่ตรงนี้ต่อไปนั่นแหละไม่มีอะไร ตัวที่จะยืนช่อง Accel มันก็จะมีอันกอร์อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าอันกอร์ นะครับ เทคล่างบอกว่าถ้าอยู่บนช่อง rear guard แล้วเมื่อโจมตีถ้าเป็น wave หนึ่งของ turn นี้ counter blast หนึ่ง stand อันกอร์เพราะงั้นมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ปั่นรอบได้ มันก็จะเป็นตี wave หนึ่ง counter blast หนึ่ง stand อ่ะตี นาวาเกเซอร์ตี counter blast หนึ่งตี wave สามพอดีอ่ะ stand อะไรก็ได้บนช่อง Accel ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งในที่นี้มันก็จะเป็นอันกอร์นะครับ แล้วก็ตี เนี่ยสี่ wave ละ <laughs> นั่นเองแล้วถ้าเกิดแบบเจอ trigger แล้วเอ่อไททันเซามีตัว boost ด้วยอย่างนี้อ่ะ ไม่ดิเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งดีกว่าตัวนี้ อ่ะตี ถอด soul หนึ่ง stand ตี อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะปั่นรอบได้เยอะมากนั่นเอง แต่ว่าหลักๆ คือตัวที่นาวาเกเซอร์จะชี้เพื่อให้ลุกอ่ะ มักจะเป็นช่อง Accel มากกว่า เพราะว่าตัวที่ยืนอยู่บนช่อง Accel มันจะพลังบวกหมื่นเสมอ นะครับ ซึ่งเพื่อเพื่อเสริมตรงนี้ขึ้นไปอีกนิดนึง ผมก็เลยใส่ตัวเลือกเข้ามาเพิ่มนะครับ ตัวที่จะใช้เป็นตัวยืนช่อง Accel ก็จะมี เอาเป็นตัวนี้ก่อนละกัน Diamantes นะครับ เทคของมันบอกว่า van หรือ rear เมื่อตีถ้าเป็น wave แรกพลังบวก สามพัน แต่ว่าอีก skill หนึ่งคือเมื่อตี ถ้าเป็น wave สาม หรือมากกว่าใน turn นั้นจ่าย counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ stand เดียมันเทสแล้วพลังลบ สองพัน ลบ สามพัน จนจบ turn มันก็จะพลังเหลือ เก้าพัน แล้วก็เทคนี้ใช้ได้ครั้งเดียวในหนึ่ง turn นะครับ แต่ด้วยความที่มันยืนอยู่บนช่อง Accel มันจะตี wave แรก ยี่สิบสอง แล้วลุกขึ้นมาตีซ้ำอีกครั้งเป็น หมื่นเก้าพัน แล้วทีนี้ถ้าใช้เทคของนาวาเกเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะลุกขึ้นมาตีซ้ำได้อีกนั่นเอง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น กอดิคัตนะครับ เมื่อตีถ้าไม่ถ้าไม่ได้รับ boost มันจะพลังบวก ห้าพันจนจบ battle มันก็จะตี สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้ามันยืนอยู่บนช่อง Accel อย่างนี้ มันก็จะเป็นตัวที่ใช้ได้ง่าย เพราะถ้าเกิดคุณจะเอานาวาเกเซอร์ตี wave สามอ่ะ มันก็จะเป็นเอาข้างนี้ตีไปก่อน โง่ๆสมมุติผมไม่ใช้เทคแล้วกัน soul หมดหรืออะไรก็แล้วแต่อ้างไปเลย <laughs> แล้วเอา Accel ตีอย่างนี้ แล้วเอา navalgazer ตี counter blast หนึ่งอ่ะ stand ขึ้นมาตี สองหมื่นเจ็ดพัน อีกทีนี้ก็ได้กอดิคัสเป็นตัวที่ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นริปไทซึ่งเป็นตัวที่ใช้ยากสุดแต่แรงสุดนะครับริปไทบอกว่าถ้ายืนอยู่บนช่อง rear มันจะโจมตีได้ถ้าเป็น wave สี่หรือสูงกว่าเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเมื่อมันออกตี มันจะพลังบวก สองหมื่น จนจบการต่อสู้ มันก็จะตี สามหมื่นสองพัน นั่นแหละ แล้วถ้ามันยืนอยู่บนช่อง Accel มันจะตี สี่หมื่นสองพัน ซึ่งแรงมากทีนี้ปัญหาคือมันออกได้แค่ wave สี่เท่านั้น ดังนั้นก่อนจะไปถึงตัวริปไทมันจะต้องมีตัวช่วยมาปั่น wave เพิ่ม ไม่งั้นมันจะออกตีไม่ได้ นะครับ อืม มันก็ถ้าเกิดจะใช้ริปไทให้คุ้มจริงๆ มันจะต้องมีตัวยืนข้างอีกข้างหนึ่งสักตัวหนึ่งที่จะช่วยปั่นที่จะใช้ปั่นรอบเพิ่มได้มันก็จะมีไทด้านมีเดียมันเทสมีอันกอร์ดนะครับสามตัว step ของมันก็จะราวๆนี้ก็คืออ่ะสมมุติผมใช้เดียมันเทสใน turn นี้แล้วกัน เอาไทด้านตี ตีถอด soul stand ตีซ้ำ wave หนึ่ง wave สอง wave สามอ่ะ wave สี่ ริปไทตี ใช้นาวาเกเซอร์ตี wave ห้าจ่าย counter blast หนึ่ง stand ริปไท แล้วริปไทตีซ้ำอย่างนี้ก็ได้ คุณก็จะได้ริปไทหวดสองรอบแรงมากๆได้ ด้วย trick นี้นะครับ เพียงแต่ว่า <laughs> มันจะมัน ถ้าเกิดคุณเช็คเจอ front มันจะน่าเสียดายนิดนึง เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันนอนไปแล้ว นั่นเองยกเว้นว่าคุณอาจจะเอา เออเดียมันเทมต้องตี wave สามดีกว่า <laughs> ลุกยากอีกนะครับก็อาจจะ bug นิดนึง แต่ว่าคุณก็จะได้แนวตีที่ค่อนข้างแรงมาอย่างตัวนี้นะครับ แล้วก็มีมุกหนึ่งที่จะใช้เล่น กับตัวนาวาเกเซอร์ ซึ่งจะทำให้ปั่นรอบได้เยอะมากๆ ก็คือจะเป็นใช้สามสหายยืนกันอย่างนี้เลย นะครับ อ่ะ wave หนึ่งตี stand wave สองตี stand wave สามตี stand อ่ะที่เหลือก็แล้วแต่เลย wave สี่ wave ห้า stand อย่างนี้ก็ได้ wave หก wave เจ็ดก็ว่าไปนะครับ แต่อันนี้คือมันจะค่อนข้างเสี่ยงมาก เพราะว่า พลังมันจะต่ำแล้วรอบตีมัน พลังมันจะต่ำแล้วมันตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ รอบตีมันเยอะก็จริง แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาคือแค่ตีปกติอาจจะตีไม่เข้าด้วยซ้ำ <laughs> โดยที่ยังไม่ต้องมี trigger เลยนั่นเองก็เลยเป็นมุกที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่แค่บอกว่ามันทำได้เฉยๆแค่นั้นเองนะครับเพราะงั้นไอ้ตัวปั่นรอบส่วนใหญ่มันจะไปยืนอยู่ช่อง Accel เนี่ยแหละ แล้วส่วนใหญ่เพราะว่าด้วยความที่เวลามันออกตี wave แรกมันจะอย่างน้อยต้องตีให้เข้า เพราะฉะนั้นการที่มันไปยืนอยู่ช่อง Accel มันก็จะทำให้ตีเข้าอยู่แล้วก็ตีหมื่นเก้าสองหมื่นสองอะไรก็ว่าไป นะครับตีเสร็จลุกขึ้นมาตีซ้ำอ่ะหมื่นเก้าสองรอบพัวพัวอย่างนี้แล้วค่อยเอานาวาเกเซอร์ตีซ้ำอ่ะ stand ขึ้นมาตีได้อีกพัวหนึ่งนั่นเอง ซึ่งมันจะมา chain combo ต่อกับตัว Influence Dagger Influence Dagger บอกว่าเมื่อ unit ของคุณตี van ถ้าเป็น wave สามหรือมากกว่าใน turn นั้น unit นี้จะพลังบวก สามพัน จนจบ turn แล้ว text ของมันไม่ได้ติดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn เพราะงั้นยิ่งคุณปั่นรอบใส่ van ได้เยอะมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งบวกพลังเยอะขึ้นมากเท่านั้น โอเค จะอธิบายยังไงดี อ่ะสมมุติใช้สองสองตัวนี้ไว้ก่อนละกัน และอีกตัวอีกมุมหนึ่งเป็นตัวอะไรก็ได้วางๆไปเถอะ เพราะว่าไอ้นี่จะมีหน้าที่เป็นตัว boost นะครับ อ่ะสมมุติใช้ไทดันละกัน ไทดันตี wave หนึ่ง ถอด soul stand อ่ะตี wave สอง หมื่นเก้าสองรอบ wave สามตี van ครับ ของนาวาเกเซอร์ไอ้นี่จะพลังบวกสามพันครั้งที่หนึ่ง ใช้เทคของนาวาเกเซอร์ stand stand ขึ้นมาเสร็จอาตี wave สี่ บวกสามพัน wave ห้าบวกสามพัน wave หกบวกสามพันอย่างนี้เป็นต้นมันจะ stack พลังได้เรื่อยๆนั่นเอง มันก็เลยจะบวกพลังได้เยอะมาก ทีนี้ตัวตีซ้ำ หน้าที่ของตัวตีซ้ำอีกตัวหนึ่งมันก็เลยจะเป็นของบาซิลนะครับ บาซิลบอกว่าเมื่อตี van ถ้าเป็น wave สามหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งบวกห้าพันถ้าเป็น wave สี่หรือสูงกว่า จะได้พลังบวกหนึ่งหมื่นแทน นะครับ ก็เลยจะเป็นตัวตีซ้ำที่หนักมากเพราะว่าอยู่ๆก็พลังบวกหมื่นเลย ซึ่ง มันก็จะหน้าที่ซ้ำซ้อนกับตัวริปไทนั่นแหละ เพราะว่าริปไทมันออกวิ่งได้แค่ wave สี่แต่ตี wave สี่ขึ้นไปมันบวกสองพลังมันบวกสองหมื่นเลยกลายเป็นตีสามหมื่นสองนั่นเองก็แล้วแต่จะเลือกแล้วกันว่าคุณจะใช้ตัวไหน นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าอะไรขึ้นมือด้วยแหละจังหวะนั้น นะครับ ส่วนเดียมันเทสนี่จะค่อนข้างจืดๆหน่อย แต่ว่ามันก็จะมีเทค ตีลุกของมันได้อยู่นะครับ เมื่อตีถ้าเป็น wave สามหรือสูงกว่า blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ stand แล้วพลังลบสามพันอันนี้เนี่ย จริงๆคือมันจะเก่งเวลามันอยู่กับ เอ่อเมลสตอมเพราะเมลสตอมมันปั๊มพลังบวกสามพันล่วงหน้าให้ก่อนได้แล้วไอ้นี่ตีแล้วมันก็จะลุกพอดี ตีซ้ำอีกทีหนึ่งแต่พอมาอยู่นาวาเกเซอร์มันก็อาจจะ bug นิดนึงแต่เพราะงั้นมันจะต้องมีตัวช่วยแบบเป็นตัว boost อะไรงี้ นิดหน่อยเพื่อให้มันพอที่จะตีเข้าได้ หรือไม่อย่างนั้นก็คือจะเป็นตัวยืนช่อง ช่อง Accel อย่างนี้แล้ว ที่เหลือคืออาจจะตีอาจจะตีแบบไม่ต้องปั่นรอบก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะตีไม่เข้าอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะใช้ถ้าใช้ ที โอ ไป boost ใครสักคนแล้วตี hit van นะครับ ที โอ บอกว่าเมื่อตี van เมื่อตี hit vanguard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost หรือโจมตีเอง ถ้าเป็น wave สองหรือสูงกว่า ชี้ unit หนึ่งใบพลังบวก แปดพัน มันก็จะเอามาปั๊มให้กับเดียมเทสได้ แต่จังหวะได้ใช้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงฝ่ายตรงข้ามก็มักจะกาดมันอยู่แล้วนั่นเอง เลยไม่ค่อยเลยไม่ค่อยจะได้โยนพลังเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น step แบบนี้เอ่อไว้อย่างนี้ก็แล้วกัน อันนี้มันจะมีปัญหา เพราะว่า ถ้าบอร์ดออกมาเป็นอย่างนี้ wave แรกคืออันกอร์คุณต้องโยนทิ้งไปก่อนเอา wave หนึ่งคือตีวืดไปเลยแล้วลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเอารอบก่อน wave หนึ่ง อ่า wave สองอย่างนี้เดียวมันเทสตี wave สาม counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ stand wave สี่ wave ห้า ลุก wave หก wave เจ็ดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ด้วยความที่มันมีตัวลุกเยอะ แล้วตัวนาวาเกเซอร์มันไปลุกเพื่อนได้อีก เพราะฉะนั้น combo มันจะไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่ มันจะมีช่องให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอะไรขึ้นมือซะมากกว่า แต่ว่าโดย basic หลักๆ ก็คือไอตัวที่มันตีลุกได้ควรจะมาอยู่ช่อง Accel เอาไว้ก่อน ส่วนตัวอื่นๆ ถ้าเกิดคุณวาง Accel เพิ่มได้อีกช่องด้วยการไรเพิ่มอย่างเงี้ยคุณค่อยเอาไปวางมันเอาไว้นั่นเองไอพวกที่อยู่ช่องธรรมดาพวกนี้คือส่วนใหญ่จะมีหน้าที่เพื่อตีซ้ำนั่นแหละ ก็จะหลักๆ หน้าที่จะเป็นของริปไทกับบาซิล นะครับไอกอนดิคัตนี่มันต้อง จะเอาให้คุ้มมันต้องไม่มีตัว boost <laughs> เพราะไงไอตัวนี้มันจะเก่งสุดเวลามันไปยืนอยู่ช่อง Accel เนี่ยช่อง Accel มันจะโดนยึดโดยไอสามสามตัวลุกไปแล้วนั่นเอง ก็จะราวๆนี้สำหรับ combo นะครับ จริงๆคือมันเล่นง่ายมาก แล้วค่อนข้างมีประสิทธิภาพด้วยเพราะว่าตัวนาวาเกเซอร์มันเก่งนี่แหละ นะฮะ สำหรับ unit ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นนาวาเกเซอร์สี่ตัวเลย เพราะว่ามันเป็นตัวยืนหลักมันต้องใส่ให้เต็มนะครับ ไม่งั้นจะเล่นลำบาก แล้วก็จะมีเอ่อกอนดิคัตสองใบเอาไว้ยืนช่อง rear แล้วตีเดียมันเทสสองใบเผื่อบางจังหวะไม่มีตัวลุกเดียมันเทสเป็นตัวช่วยสุดท้ายได้ แล้วก็เป็นตัวยืนช่อง van ได้ด้วย เพราะว่าตี wave แรกมันตี สิบห้า มันต่อ boost แปดพัน มันจะตี สองหมื่นสามพัน ก็ถือว่าตีใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเดียมันเทสก็เลยใส่มา สอง ตัวแล้วก็ริปไทสองตัว นะครับ อันนี้คุณจะเห็นได้ว่าผมจะใส่เกรดสามค่อนข้างเยอะ แต่จริงๆ อันนี้ผมให้ดูเป็น choice ว่าคุณมีตัวเลือกอะไรให้เล่นมั่งนะครับริปไทผมไม่แนะนำให้ใส่ สี่ เพราะว่าถ้าเกิดมันขึ้นมือใบแรกคุณ มันจะเป็นแค่ vanguard ที่ไม่มี text Accel ก็ไม่ได้ด้วยนะครับ มันไม่มี Accel เพราะฉะนั้นตัวที่ยืน van แล้วพอพอถูถ่ายได้จะเป็นกอดิคัตกับ เอ่อเดียมันเทสสองตัวนี้ นะครับ ที่ก็เข้าโอเคหน่อย เพราะงั้นถ้าเกิดคุณจะปรับเปลี่ยนอย่างเช่น คุณอยากจะเอากอดิคัตออกอย่างนี้อ่ะคุณก็เปลี่ยนเป็นเดียมันเทสกับ ริปไทอย่างนี้ก็ได้ก็ยังจะพอมีประโยชน์กว่า นั่นแหละแต่ไม่แต่ริปไทไม่ควรเกินสองใส่ใส่เยอะแล้วมันบางทีบางทีมันทำเราตายเอง ยกเว้นว่าคุณอยากจะเสี่ยงจริงๆเพราะคุณอยากได้ตัวตีหนักๆอ่ะ ยัดไปเลยก็ได้ ถ้าคุณห้าวพออะไรอย่างนี้ แล้วแต่มันขยับได้แต่ยังไงนาวาเกเซอร์ต้องสี่เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเล่นยากโคตรๆนะครับ เพราะว่า deck นี้มันเป็น deck นาวาเกเซอร์ด้วยแหละ ผมก็เลยบอกว่ามันต้องใส่สี่แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่น deck เมลตอมคุณก็เปลี่ยนนาวาเกเซอร์เป็นเมลตอมหรือเปลี่ยนตัวอื่นเป็นเมลตอมก็ได้ นะครับเกรดสองผมใส่บาซิลแค่สองนะครับ เพราะว่าไปเน้นหนักกับพวกตัวลุกอย่างอันกอสกับ ไทดันสองตัว นะครับ อย่างละสี่แล้วใส่บาซิลสองซึ่งถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเกรดสามคุณมันเยอะเกินไป คุณอาจจะเปลี่ยนกอดิคัตมาเป็นบาซิลอย่างนี้ก็ได้ อะไรแบบนี้นะครับ มันขยับได้พอสมควรเลย นั่นเอง ส่วนเกรดหนึ่งนะครับ ผมใส่ ที โอ สี่ เอาไว้เป็นตัว boost แล้วก็เป็นตัวตีด้วย เพราะว่าถ้าตี wave สองตีขู่ชาวบ้านเขาได้ เพราะด้วย text ตี hit ของมันนี่แหละ ตีฮิตชี้เพื่อนบวก แปดพัน มันจะทำให้ wave ต่อไปของเราแรงขึ้น แล้วฝ่ายตรงข้ามจะไม่ค่อยอยากปล่อยมันหลุดเท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าเราหลอกหลอกกินการ์ด จากมือของเขาได้นิดนึง นั่นเองหลอกให้เขาการ์ดได้นะครับ ที โอ เนี่ย ก็เลยใส่ไว้ แล้วก็เอ่อ Influence Dagger ใส่สาม นะครับ เก่งก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยได้มีจังหวะให้ boost เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใส่เยอะ แล้วก็เพนกวินตัวนี้ เพนกวินบอกว่าแถบ Rest unit นี้ชี้ unit ที่อยู่แถวเดียวที่อยู่กับคอลัมน์เดียวกับ unit นี้หนึ่งใบพลังบวก ห้าพัน ก็อาจจะเอาไว้ชี้ชี้ตัวลุกอย่างเดียมันเทส ไทด้านและอันกอร์ดก็ได้เวลาที่มันยืนอยู่แถวเดียวกัน ไม่ได้ไปยืนช่อง Accel อย่างนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยได้นะครับ อีกเทคบอกเมื่อ unit อื่นคุณโจมตีถ้าเป็น wave สี่ retire unit นี้แล้วก็หงาย dam หนึ่งนะครับ ไว้คืน dam นิดนึง ใช้ได้อยู่ แล้วก็สเตริออส ตัว เก้าพัน ไม่มีเทคนั่นเอง จริงๆคือเป็นช่อง โชว์ให้ดูว่าเป็นช่องว่างคุณอยากใส่อะไรเพิ่มก็ใส่นั่นแหละคุณอาจจะใส่เพนกวินกับ Influence Dagger เพิ่มอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะไปเล่นพรีเมียมมาคุณเปลี่ยนไอ้นี่เป็นทิ้ง stride ไปเลยก็ได้ตัดปัญหา นะครับแล้วแต่เลยอันนี้มันขยับได้ค่อนข้างเยอะอยู่ ไม่งั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า ที โอ ไม่ค่อยได้ใช้คุณอาจจะเปลี่ยน ที โอ เป็นเพนกวินก็ได้เพราะเพนกวินมันก็ดูจะมีโอกาสได้ใช้เยอะกว่า ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนหรือไม่ก็เป็น Influence Dagger Dagger อย่างนี้ก็ได้เพราะ Influence Dagger เนี่ย ยืนปกติก็ไม่น่ากลัวแต่ถ้ามันต่อกันแล้วคุณปั่นได้สักห้า wave มันจะพลังบวกเยอะมากเพราะมันจะหน้าหลังบวกตัวละ เก้าพัน มันจะเป็นบวก หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วตีซ้ำก็จะเป็นตัวตีแรง มากๆได้หรือไม่งั้นก็เป็นตัว boost หนักๆได้นั่นเองค่อนข้างเก่งทีเดียว นะครับแล้วแต่จะเลือกละกันส่วนตัวเริ่มโดมบังคับให้ใช้แค่ ตัวเริ่มไลท์ทับจั่วนะครับไม่มีอะไร ตรงนี้ trigger นะครับใส่เป็นสีสีก็จะมี draw มี cri มี front แล้วก็มี heal แค่นี้ นะครับ อันนี้ในส่วนของ standard จบแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณเอ่ออยากจะอยากจะขยับไปเล่นพรีเมียม แล้วเผอิญคุณมีของเก่าๆพอดีนะครับคุณก็เปลี่ยนสเตอริออสตัวเนี้ย เป็นทิ้งไต แล้วคุณก็ยัดแค่อเล็กซานดอส กับลัมบอสแค่นี้ก็พอแล้วเอาอยู่แล้วจริงๆใช้กันจริงๆคือมันใช้แค่อเล็กซานดอสด้วยซ้ำส่วนลัมบอสมีหน้าที่โดนหงายเฉยๆนะที่เหลือคุณก็ยัดจีการ์ดอะไรที่คุณอยากใส่ก็ใส่มาแค่นั้น นะครับยังไงซะเวถ้าเกิดคุณเล่นพรีเมียมคุณจะไม่ได้ stride เยอะเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าบอกตรงนี้เลยละกันแล้วเอ่อพวก deck พรีเมียมผมผมจะไม่จัดละกันเพราะยังไงซะโครงมันก็อันเดียวกันนี่แหละ ก็ ถือว่ารวมทั้ง standard และพรีเมียมอยู่ตรงนี้เลยละกันนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ decklist ของ Aquaforce Standard นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็น deck ที่เล่นค่อนข้างสนุกเพราะว่ามันมันตีหลาย wave เนี่ยแหละแล้วมันก็มีการคิดนิดหน่อยมัน มันไม่ได้แบบไร้สมองเหมือนตอนเล่น Spy Butter ไอ้ไอ้ทำแม่งไร้สมองจริงลงมาตีลงมาตีลงมาตีอย่างเดียวตอนนี้แต่ของ Aquaforce ที่ยังคงเอกลักษณ์ของ clan เอาไว้อยู่นะครับแล้วก็เป็น deck ที่ค่อนข้างน่าพอใจ เสียอย่างเดียวคือมันเป็น deck ด้วยความที่มันเป็น deck combo เนี่ยแหละ combo หนักๆเลยบางบางทีแบบของไม่ขึ้นเงี้ยเล่นต่อเล่นท่าต่อไม่ได้เหมือนกัน นะครับแต่ก็อย่างที่คุณเห็นว่ามันก็มีช่องให้ขยับได้พอสมควรถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรใส่อะไรมาเพิ่ม นะครับจริงๆผมลืมพูดไปอีกใบหนึ่งก็คือวิเวน่านะครับเอามาแทนตัวไม่มีเทคนี้ก็ได้ถ้าคุณอยากใส่ ไอตัวไม่มีเทคนี้คือใส่มาให้รู้ว่ามันมีช่องให้เปลี่ยนได้เฉยๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก นะครับลองไปปรับปรับอะไรดูต่อจากนี้ได้นะครับไม่มีปัญหา สำหรับครั้งนี้ก็ขอขอตัวแต่เพียงขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมกันยังไม่มีแผนว่าจะทำอะไร นะครับ สำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ